Five Day Vehicle ใน Roblox Jailbreak ได้กลับมาแล้ว ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ใครหลายๆคนจะต้องเสียเงินในเกมกันอีกแล้วล่ะ เพราะ หนึ่ง สัปดาห์มี เจ็ด วัน ตัด สอง ก็เหลือ ห้า นั่นก็หมายความว่าตลอด ห้า วันนี้ Roblox Jailbreak จะมียานพาหนะใหม่เข้ามาถึง ห้า คันกันเลยนะครับ ซึ่งจะมี สอง คันที่จะมีการ revamp ขึ้นมาใหม่ โดยถ้ามีรถคันนี้อยู่แล้วไม่ต้องจำเป็นต้องซื้อต่อไปเลยนะ ซึ่งจะมาในวันที่ สาม พฤศจิกายนนี้จนถึง เก้า พฤศจิกายนเลยสำหรับเวลาของไทยนะครับ ถามว่าทำไมเขาถึงไม่มีวันเสาร์อาทิตย์ จากวันศุกร์กระโดดข้ามไปวันจันทร์เลยนะผมสำหรับบ้านเขานะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ผมว่าเขาจะเว้นไว้ทำไมนะ ผมแทนที่จะอัปเดตต่อเนื่องกันเลยนะ โดยยานพาหนะทั้ง ห้า คันนี้จะสามารถได้รับต่อเมื่อดังนี้ครับ หนึ่ง ฟรี revamp ก็คือรีใหม่ถ้าเกิดมีรถคันนี้อยู่แล้ว สอง ได้จากการเปิดตู้เซฟ ซึ่งเลข สอง อาจจะหมายถึงกล่อง tier สอง ก็เป็นได้นะครับ สาม ลดราคาหลักแสน อันนี้ไม่รู้ว่ากี่แสนนะ สี่ ฟรี revamp เหมือนกับข้อหนึ่งเลยครับ และ ห้า ลดราคาหลักแสนเช่นกัน แต่จะเป็นรถ limited หรือเปล่านี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผม เพราะว่ายังไม่มีการเปิดเผยนะ เป็นไงบ้างก็ผมสำหรับกิจกรรมนี้นะผม ซึ่งก็ตลอดทั้ง หก ปีมานี้ผมกิจกรรมนี้ได้จัดขึ้นมาเป็นครั้งที่ สี่ แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวหมดเงินในเกมกันเลยนะครับ และในวันที่ สาม เราจะมาลุ้นกันนะครับผมว่ารถคันไหนได้มีการ remodel ใหม่ขึ้นมานะสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอปิดคลิปกันเพียงเท่านี้กันก่อนนะผมสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดใจใน TikTok และไลค์ใน YouTube กันด้วยล่ะ จะจะลงทั้งสองช่องทางเลยนะครับ โอเค ไปแล้วผมสวัสดีครับ เจอกันเด้อ